มาวันนี้เรามา เอ เอส เอ็ม อาร์ กันค่ะ สูงเดี๋ยวเราจะขอตั้งกล้องก่อน มีคลิปใหม่เนาะ เราเพิ่งมาเริ่มต้นวันแรกก็ยังไม่ได้มีอะไรมาก เออปันนะ ได้ปะ ไม่ได้ทุกคน สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ ขอให้ร่ำรวยเงินทองมีแต่เงินทุกหัวได้เถิดนะ มากันส่งกันครับ เขียนไม่ออกอะทุกคน รอสักครู่นะทุกคน What? หลุดแล้ว นี่อันนี้เป็นอย่างนี้แหละ หมดแล้วทุกคน อันนี้น่ากินมากทุกคน อันนี้เป็นแบบว่าโคล่าอร่อยอร่อยแบบซ่าๆเปรี้ยวๆอ่ะ น้ำหยดอ่ะ อ้าย อ้าวเช็ดก่อน เดี๋ยวหมดขึ้นนะ หมดแล้ว มาทำคลิปสั้นๆนะเพราะว่า เปิดตัวแรกยังไม่ทำงานเลย
อะไรคะ
อ่ะ
อิ่มหรือยังคะหรือจะใส่ตู้เย็น
อิ่มแล้วค่ะ นี่เขียนชื่อเรา เราชื่อเพนนะ ยินดีที่ได้รู้จัก อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามเราด้วยนะ บ๊ายบาย